รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตนายจำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
คลอนทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ K-Farm ขอพาท่านผู้ชมมาที่เกษตรเมืองสิงห์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรี ณวิทยาลัยแห่งนี้บ่มเพาะสร้างเกษตรกรสร้างผู้ประกอบการภาคการเกษตร รวมไปถึงนักวิชาการเกษตรมากมาย และที่สำคัญถ้าท่านผู้ชมเป็นชาวนา แล้วสนใจเรื่องข้าวเป็นการเฉพาะวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดต้องติดตาม K-Farm ตลอดรายการ ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีแห่งนี้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นเจ้าภาพการประชุมวิชาการระดับชาติ สมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย การประชุมคราวนั้น พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ให้องคมนตรีธานินทร์ไกรวิเชียรเป็นผู้แทนพระองค์มาเป็นประธานประกอบพิธีเปิดการประชุม นี่คือความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับเกษตรกรทั่วไทย ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีแห่งนี้ เรื่องราวความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับเกษตรกรจะเป็นอย่างไร ในช่วงเวลาเกษตรกษัตริย์ไทยเชิญท่านรับชมครับ
จิตติมาน่วมนิ่ม ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพรัตนประสิทธิ์วิทย์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีค่ะ จุดเริ่มต้นของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีนะคะ เริ่มต้นจากโรงเรียนเกษตรกรรมสิงห์บุรี ประกาศจัดตั้งในวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2516 ค่ะ การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรี จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช ในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส ในสาขาวิชาประมง สัตวศาสตร์ และวิชาพืชศาสตร์ จุดเด่นของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรี วิทยาลัยเกษตรของเรามีบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ มีความรู้ความสามารถในการผลิตข้าว เนื่องจากจังหวัดสิงห์บุรีเป็นพื้นที่ราบลุ่ม พืชเศรษฐกิจของจังหวัดก็คือนาข้าว เพราะฉะนั้นบุคลากรของเรามีประสิทธิภาพสูง มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย มีขบวนการปลูก ควบคุมการปลูก ตลอดจนการเก็บเกี่ยว และก็การแปรรูปพืชผลทางเกษตรทางด้านแปลงข้าวค่ะ พันธุ์ข้าวที่โดดเด่นของ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีนะคะก็คือพันธุ์ข้าวกข43 แล้วก็พันธุ์ข้าวหอมปทุม เนื่องจากกข43เนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำนะคะ เป็นพันธุ์ข้าวที่ดีต่อสุขภาพค่ะ การเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีนะคะวิทยาลัยจะจัดหลักสูตรการเรียนการสอนให้ตรงกับความต้องการของชุมชน ก็คือหลักสูตรระยะสั้นสายเกษตรทางด้านต่างๆ ที่ชุมชนต้องการค่ะ ความภาคภูมิใจของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีนะคะ วิทยาลัยได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพจัดงานวิชาการระดับชาติครั้งที่ 10 เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2532 ในครั้งนั้น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายธานินทร์ไกรวิเชียรผู้แทนพระองค์ เป็นประธานในที่พีเปิดการประชุมวิชาการ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจปลาบปลื้มให้กับชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีมาจวบจนเท่าทุกวันนี้
สถานศึกษาแห่งนี้จัดการศึกษาตามรอยพระยุคลบาทอย่างชัดเจน ในน้ำมีปลาในนามีข้าว From Farm to Table คือปลายทางของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีแห่งนี้ พักโฆษณาสักครู่ครับ
Every day is coffee day. Think about coffee, K Coffee.
ดร.คุณหญิงกัลยา โสภณพนิชจึงมอบนโยบายนี้ให้กับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าอยากให้วิทยาลัยเกษตรและวิทยาลัยประมงที่จัดการเรียนการสอนหรือมีงานฟาร์มประมงในวิทยาลัย ถ้าเพาะพันธุ์ปลานิลเพื่อที่จะแจกจ่ายมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิดคราวนี้ก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเพื่อให้คนที่ตกงานคราวนี้อยู่ได้ เนื่องจากปลานิลเป็นพันธุ์ปลาพระราชทานที่พี่น้องประชาชนเพาะเลี้ยงและก็เป็นโปรตีนราคาถูกที่เราจะปล่อยในพื้นที่ที่ไม่ขัดกับกฎหมายกำหนดของกรมประมงนะครับคือวันที่ 9 เดือน 9 990,000 99,999 ตัว 1 ปล่อยหรือ 2 มอบให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้เข้าไปปล่อยในพื้นที่ของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ประสบภัยโควิด -19 คราวนี้นะครับ เรื่องการปลูกพืชสมุนไพรในสถานการณ์โควิดพืชสมุนไพร2ตัวที่สามารถช่วยในสถานการณ์โควิดได้นอกจากรักษาแล้วยังสามารถเป็นอาชีพได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรและกระชายขาวที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมง สามารถนำมาเพาะและขยายพันธุ์เองได้ในวิทยาลัย และช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์นี้ท่านรัฐมนตรีมีดำริเรื่องนโยบายนี้ที่อยากให้แต่ละสถานศึกษาทำเรื่องนี้เพื่อช่วยประชาชน การสู้กับภัยวิกฤตของเกษตรกรอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโรค lumpy skin ซึ่งตอนนี้ระบาดค่อนข้างมากโรค lumpy skin นี้มีพี่น้องของเราหลายวิทยาลัยได้ทำกิจกรรมนี้อยู่แล้ว โดยมีบุคลากรของเราซึ่งสอนสัตวศาสตร์ อาสาสัตวบาลออกไปช่วยพี่น้องเกษตรกรใน 3 เรื่อง คือ 1. ช่วยเรื่องการให้ความรู้ 2. ช่วยเรื่องการรักษา และ 3. ช่วยเรื่องการฉีดวัคซีนให้กับเกษตรกร วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเราจะทำงานไปด้วยกัน เพราะเราจะทำให้อาชีวะเกษตรและประมงเคียงข้างประชาชนให้ได้ ขอบพระคุณครับ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในภาคเกษตร แต่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าน้ำคือจะเอาน้ำมาใช้ในแปลงเกษตรอย่างไร ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีแห่งนี้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาผสมผสานเรื่องการใช้น้ำในแปลงเกษตรได้อย่างลงตัว นี่คือ Modern College ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีเชิญรับชมครับ
เริ่มต้นมาจากว่าด้วยความที่พื้นที่ที่เนี่ยคือเป็นที่ราบลุ่มแล้วก็เป็นแหล่งที่ผลิตข้าวเป็นที่สำคัญของภาคกลางอะค่ะก็เลยว่าเรามีพื้นที่ในวิไลเยอะก็เลยหันมาว่าเราควรจะทำนาแล้วด้วยความที่การทำนาเนี่ยมันจะต้องมีการจัดการระบบน้ำที่ดีก็เลยว่าคิดว่าต้นทุนอะไรที่มันจะช่วยลดต้นทุนได้บ้างก็คือการนำระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้ามาเป็นตัวหลักในการสูบน้ำที่จะไปใช้หล่อเลี้ยงนาแต่ละแปลงได้ค่ะคือโดยปกติเนี่ยเราจะทำนาเนี่ยเราจะต้องตั้งเครื่องแล้วก็สูบน้ำเพื่อจะเข้ามันก็จะเกิดแล้วเราต้องเสียค่าน้ำมันเยอะแต่ว่าตัวโซลาร์เซลล์ทันทีที่มีแดดปุ๊บเนี่ยเราสามารถสูบน้ำโดยอัตโนมัติแล้วก็เลี้ยงหล่อเลี้ยงลำรางของในตัวละครที่จะเข้านาได้เลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยอะค่ะก็จะประหยัดทั้งแรงงานแล้วก็ประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายต้นทุนต่างๆหลักการทำงานของเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ก็คือจากโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะเข้าตัวอินเวอร์เตอร์แล้วก็อินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะส่งแปลงกระแสไฟให้ตัวปั๊มทำงานก็อัตราการสิ้นเปลืองนะคะคือถ้าเราใช้ขนาดปั๊มน้ำที่เท่ากันแต่ว่าเป็นน้ำมันเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ90ลิตรต่อวันซึ่งถ้าเป็นตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยคือเราไม่ต้องเสียน้ำมันเลยตัว90ลิตรเนี่ยเราก็จะประหยัดไปเลยและสามารถทำงานได้ทั้งวันแต่ข้อเสียของระบบเนี่ยก็คือจะต้องมีแดดอยู่ตลอดเวลาค่ะถึงจะทำงานจุดเด่นของเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์คือตัวแผงโซลาร์เซลล์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ทั้งหมด10แผ่นแล้วก็จะสร้างไฟฟ้าอยู่ประมาณ 120 โวลต์ในการใช้ก็คือปั๊มขนาด 4 นิ้วพอดีเลยในการทำงานได้ก็พอได้รับแสงปุ๊บตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็จะผลิตไฟฟ้าผ่านตัวกล่องที่แปลงไฟอีกทีนึงเพื่อให้เป็นระบบไฟแบบไฟบ้านแล้วจากนั้นตัวปั๊มเนี่ยก็จะใช้จากระบบไฟบ้านเนี่ยก็เป็นทำงานสูบน้ำได้เลยค่ะตอนนี้นะคะจากต่อยอดคือเดิมทีเนี่ยตอนนี้เรามีแค่ตัวที่เป็นสูบน้ำตัวเดียวแต่ต่อไปก็คือด้านหลังเนี่ยเราจะทำเป็นโรงเลยก็จะเป็นโรงสูบน้ำระบบโซลาร์เซลล์เหมือนกันแต่ว่าจะสูบน้ำได้เยอะขึ้นแล้วทีนี้ก็คือจะหล่อเลี้ยงน้ำได้ทั้งวิไลเลยนั่นหมายความว่าฟาร์มทุกฟาร์มก็จะใช้น้ำจากตัวนี้ด้วย
เพชรเกษตรเป็นช่วงเวลาดีๆของ K-Farm ที่ท่านผู้ชมให้เกียรติติดตามรับชมและสนใจเป็นกรณีพิเศษวันนี้เพชรเกษตรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีได้รับเกียรติจากประธานหอการค้าจังหวัดสิงห์บุรีเป็นศิษย์เก่ารุ่นที่ 10 ของวิทยาลัยแห่งนี้ประสบความสำเร็จมากมายนั่นคือคุณณัฐพิสิทธิ์เจริญธีรวิสิทธิ์ศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีมาชมเรื่องราวของเพชรเกษตรเม็ดงามเม็ดนี้ครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่อยู่ที่วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีสิงห์บุรีค่ะ อยู่กับว่าที่ณัฐสิทธิ์เจริญธีรวิสิทธิ์ค่ะ เพชรเกษตรเม็ดงาม และเป็นความภาคภูมิใจของวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวมาพูดคุยกับท่านกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ
สวัสดีครับ
ณัฐพิสิทธิ์ค่ะ ช่วยแนะนำตัวเองให้ท่านผู้ชม
ขออนุญาตฮะ ก็ผม ชื่อเต็มๆก็คือว่าที่ร้อยเอกณัฐพิสิทธิ์
ค่ะ
เจริญธีรวิสิทธิ์
ค่ะ
ชื่อสกุลเดิมก็คือนายอำนาจ นามสกุลปราบทองครับจบการศึกษาเมื่อปีพ.ศ. 2530 ศิษย์เก่ารุ่นที่ 10 ครับ
ค่ะ ปัจจุบันทำอะไรอยู่คะ
ปัจจุบันทำอาชีพส่วนตัว เปิดร้านขาย เขาเรียกร้านขายวัสดุทางการเกษตร
เริ่มตั้งแต่ทีแรกค่ะ คุณณัฐพิสิทธิ์ตัดสินใจมาเรียนวิทยาลัยเกษตรได้ยังไงคะ
แรกเริ่มเดิมทีนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งครอบครัวได้เป็นครอบครัวเกษตรกรอยู่แล้ว
ค่ะ
มีอาชีพทำนาโดยกำเนิดจริงๆคืออยากจะเรียนหมอครับ
ค่ะ
เหตุผลก็คือคุณพ่อเนี่ย เป็นทหารเสนารักษ์แล้วก็บริการฉีดยาให้กับชาวบ้าน นะฮะแต่ว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันจนครับท่านครับแล้วก็การไปมาไม่สะดวก
ค่ะ
และอันที่สองเนี่ยการเรียนโอกาสที่จะเรียนนี่นะครับมันมีน้อยเหลือเกินครับก็เลยมาเรียนโรงเรียนทองเอ็นวิทยาหลังจากจบป .6 แล้วอะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย มาเรียนต่อที่เนี่ยก็คือได้โควต้ามาเข้ามาเรียนที่เกษตรสิงห์บุรีเนี่ยไม่ต้องสอบ
เพราะเป็นเด็กนักเรียนเรียนดี
มาครับ
อ๋อค่ะ
นะฮะก็คือได้โควต้ามา
ค่ะ
แล้วก็สมัยนั้นน่ะ เมื่อประมาณปี 2526 อ่ะเกษตรมันบูมไง
ค่ะ
รู้สึกว่าทางราชการจะเปิดให้มีพรบเปิดให้มีเกษตรตำบลเกษตรอำเภอทั่วทั้งประเทศ
ค่ะ
หรือไงประมาณนี้แหละฮะ เปิดมาก่อนหน้านั้นแล้วคราวนี้บุคลากรทางการเกษตรเนี่ยมันขาดตลาด
ค่ะ
ก็เลยมาเรียนเกษตรครับ
แล้วเลือกเรียนสาขาอะไรคะ
พืชศาสตร์
พืชศาสตร์
แล้วก็ไปทำงานเอกชนครับ
ค่ะ
ไปทำงานโรงงานดอกไม้ฝรั่งก่อนเลย
อืมค่ะ
นะฮะทำงานโรงงานดอกไม้ฝรั่งก็ตรงเป๊ะจบพืชมาก็ไปทำงานเกี่ยวกับพืช
แล้วเริ่มต้นมาทำธุรกิจของตัวเองเมื่อไหร่
นะฮะ พอ41ปุ๊บก็เริ่มต้นอาชีพเลยครับ
อืม
ก็อาศัยประสบการณ์ที่เราไปทำงานมานี่แหละนะแล้วก็มันมีความถนัดทางด้านนี้ด้วย
อืม
เรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยมันถนัดอยู่แล้วครับเรื่องโรคพืชเนี่ยเราก็เรียนมาอยู่แล้ว
ค่ะ ธุรกิจก็เติบโต
นะฮะ ครับ
ค่ะ
มาเปิดที่สิงห์บุรีเนี่ยเมื่อวันที่3พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2541 ในเมืองสิงห์บุรีฮะ ชื่อร้านว่าอำนาจการเกษตร
ค่ะขายอะไรบ้าง
ขายปุ๋ยขายยาอาหารเสริมพืชยากำจัดวัชพืชนะครับแล้วก็ฮอร์โมนพืชอุปกรณ์ทางด้านการเกษตรพวกจอบเสียมอย่างเงี้ยจอบเสียมเมล็ดพันธุ์พืชด้วยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ข้าว
เราได้นำความรู้ที่วิทยาลัยเกษตรให้มาบวกกับประสบการณ์เนี่ยได้ให้ความรู้เกษตรกรยังไงบ้างที่ร้าน
เต็ม
ยังไงบ้างคะ
ใช้วิชาชีพเต็มๆเลยฮะ
ค่ะ
เพราะคนที่มาหาเราเนี่ย หนึ่งคนปลูกข้าว
ค่ะ
โรคข้าวมาแล้ว
ค่ะ
หนอนมาแล้ว
ค่ะ
แมลงมาแล้ว
ค่ะ
แมลงชนิดนี้ ใช้ยาอะไรดีนะฮะ โรคข้าวมาแล้วครับขาดพืชขาดสารอาหารมาแล้วครับต้องใช้ปุ๋ยให้คำแนะนำไป
ค่ะ
นะครับนะฮะตรงนี้เต็มๆเลยครับแล้วมาเนี่ยหลากหลายครับกลุ่มดอกไม้กลุ่มดาวเรืองกลุ่มกุหลาบ นะฮะกลุ่มนาข้าวกลุ่มไม้ผลชะอมกลุ่มพืชผัก
ค่ะ
นะครับกลุ่ม มังคุดก็มา
ค่ะ
นะครับทุเรียนก็มานะสิงห์บุรีมีปลูกทุเรียนด้วยนะครับ เข้ามาหาที่ร้านทั้งหมดเลยครับ
คุณณัฐวิสิทธิ์ช่วยพูดถึงความภาคภูมิใจที่ได้รับจากวิทยาลัยแล้วก็รางวัลที่เคยได้รับหน่อยค่ะ
เรียนเกษตรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถือว่าโชคดีมากท่าน
ค่ะ
เป็นการเรียนเกษตรที่มัน เป็นวิชาเดียวฮะ ที่ผลิตปัจจัยสี่และก็จะเป็นปัจจัยสี่หมายเลขหนึ่งของเราก็คือปัจจัยสี่อะไรอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคสามเมนูเราไม่คุย เราคุยหมายเลขหนึ่งก่อนครับผลิตอาหารทุกอาชีพต้องกินอาหารครับท่านครับ ไม่มีอาชีพไหนที่ไม่กินอาหารแล้วเข้ามาเรียนเกษตรเนี่ย โดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้ได้3อย่าง
ค่ะได้
3 in 1 ก็คือเกษตรแบ่งเป็น2เมนูหลักก็คือผลิตพืชผลิตสัตว์หลักเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมงนี่จะมาที่หลัง นะฮะผลิตพืชผลิตสัตว์2เทคนิคก็ได้ เพราะการเรียนเกษตรจะต้องมีวิชาเกี่ยวกับในเรื่องของ เครื่องมือเกษตรเข้าไปพ่วงด้วยพาณิชย์คือเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการจัดการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ธุรกิจเกษตรอยู่หมดเลยครับท่านครับการบริการการขาย เกษตรผลิตเทคนิคซ่อม
อืม
อาชีวะพาณิชย์ขาย
อืม
มันจะอยู่ในตัวหมดเลยครับท่านครับถ้าเกิดมองกันดีๆ
ค่ะ ค่ะ
และมันเป็นเมนูหลัก ก็คือการผลิตอาหารไม่มีใครไม่กินอาหาร ทุกอาชีพจะต้องกินอาหารเพราะว่าวิชาเกษตรเนี่ยเป็นวิชาผลิตอาหารเป็นวิชาผลิตปัจจัยสี่หมายเลขหนึ่งนี่คือความภูมิใจครับ
กูรูเกษตรวันนี้ K-Farm ได้รับเกียรติจากประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสิงห์บุรี คุณชารินสิงห์ดี ท่านนี้มีความรู้ความสามารถพิเศษคือเรื่องข้าวเป็นการเฉพาะ ท่านจะมาให้ทัศนะเรื่องตลาดข้าวของประเทศ การผลิตข้าวคุณภาพจะเป็นอย่างไร ราคาข้าวจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมครับ
เพราะว่าสิงห์บุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ราบลุ่ม เหมาะสำหรับปลูกข้าวปลูกอย่างอื่นก็มีปัญหาในเรื่องของน้ำหลากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความอุดมสมบูรณ์ของสิงห์บุรีเนี่ยจะเหมาะกับการปลูกข้าวแล้วก็ ทางด้านภูมิศาสตร์เนี่ยเรามีแม่น้ำน้อยแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสายหลักของการเกษตรของสิงห์บุรีครับแต่อดีตเนี่ยนะครับมันเป็นข้าวพื้นเมือง เป็นข้าวข้อบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็คือเป็นข้าวน้ำหลากข้าวต้นยาวซังยาวประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากอดีตเนี่ยเราสามารถปลูกข้าวที่มีรสชาติที่ดีเพราะเราเป็นที่น้ำไหลทรายมูลแต่อดีตก็ข้าวจะดีแล้วก็พอมาปัจจุบันเนี่ยนะครับข้าวเหล่านั้นก็ได้สูญหายไปเนื่องจากข้าวเดิมเนี่ยผลผลิตเราต่ำ แล้วก็ทางกรมข้าวเนี่ยได้ผลิตเมล็ดข้าวมาก็ในเรื่องของสายพันธุ์ข้าวก็ผลผลิตสูงขึ้นเกษตรกรของเราก็คือเลยละทิ้งข้าวพันธุ์เดิมของเราเนี่ยนะครับที่อร่อยแล้วก็ที่โดยไม่ต้องใช้เคมีเนี่ยก็หมดไปนะครับนี่คือความเป็นมาของข้าวสิงห์บุรีในอดีตครับทิศทางของการปลูกข้าวการเจริญเติบโตเนี่ยถ้ายังใช้พันธุ์เดิม นะครับพันธุ์เดิมแล้วก็ ใช้เคมีเดิมๆเนี่ยการเจริญเติบโตของข้าวในตัวเกษตรกรเนี่ยไม่สามารถจะเป็นข้อบ่งชี้ได้ว่าจะเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะครับ เกษตรกรสิงห์บุรีเนี่ยก็จะมีอนาคตที่ดีขึ้นเนื่องจากนะครับงานวิจัยของเราเนี่ยนะครับได้มีการ ปลูกข้าวใช้นวัตกรรมใหม่ คือเราใช้เทคโนโลยี ก็หมายความว่าใช้เครื่องฉายรังสีไอออนต่ำเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของข้าวก็คือว่าทำให้ผลผลิตสูงขึ้นต้านทานโรคและแมลงขึ้น แล้วก็ทิศทางในอนาคตเนี่ยก็คาดว่าขอบต่อไปเนี่ยนะครับคือฤดูนาปังเนี่ยแล้วก็ไปฤดูนาปีเนี่ยปี64เนี่ยก็คาดว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย นะครับก็จะได้ทิศทางที่ดีขึ้น พวก GDP ก็ดีขึ้นนะครับ
ข้าวคุณภาพดี เป็นหัวใจของชาวนาไทย เรากำลังจะบอกว่าเราเป็นครัวของโลก ข้าวคุณภาพดีเป็นพืชหลักของบ้านเมือง พักโฆษณาสักครู่ครับ อัลเฟกนวัตกรรมการเลี้ยงโคนมอัจฉริยะ แท็กที่จะช่วยเก็บข้อมูลแจ้งเตือนการเป็นสัตว์และดูแลสุขภาพโคนมได้อย่างรวดเร็วแม่นยำลดการสูญเสีย ระบบรีดจะเก็บข้อมูลแสดงน้ำนมแบบเรียลไทม์ถนอมสุขภาพเต้านมทำงานง่าย สะดวกด้วยระบบดึงกลับอัตโนมัติ เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการงานฟาร์มได้ทุกที่ทุกเวลาอัลเฟกนวัตกรรมแห่งอนาคต
สนับสนุนโดย HIP เครื่องวัดอุณหภูมิ K3 ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
นวัตกรรมมีความจำเป็นมากกับการจัดการเรียนการสอนในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีทุกแห่งทั่วทั้งประเทศ นวัตกรรมเหล่านี้คือการจำลองการแปรรูปอาหาร แปรรูปผลผลิตต่างๆ ถ้าเผื่อขยายขนาดใหญ่ขึ้นก็จะแปลเป็นอุตสาหกรรม นี่คือพื้นฐานสำคัญของประเทศ ผลผลิตแปรรูปอย่างไร ต้นกำเนิดอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีแห่งนี้เช่นเดียวกันหลังจากเพาะเห็ดมาได้ เขามีวิธีการในการแปรรูปเห็ดให้เป็นผลิตภัณฑ์ได้อย่างน่าสนใจ K-Farm วันนี้ช่วง108นวัตกรรม จึงอยากพาท่านผู้ชมมาชมสาระดีๆเหล่านี้ครับ
จุดเริ่มต้นของเห็ดหยองเนี่ยความจริงคือเริ่มต้นจากที่เราไปส่งเสริมเรื่องวิชาชีพการเพาะเห็ดให้กับชุมชน แล้วคราวนี้เห็ดนางฟ้าภูฐานเนี่ยมันจะออกเป็น ไม่สม่ำเสมอ ในบางช่วงอาจจะออกมาก และในบางช่วงดอกอาจจะไม่สมบูรณ์ ดังนั้นเนี่ยทางวิทยาลัยเกษตร เราจึงส่งเสริมให้เขาทำเห็ดตากแห้ง คราวนี้พอเป็นเห็ดภูฐานตากแห้งเนี่ยมันจะต้องคิดค้นนวัตกรรมที่เอามาแปรรูปอีกทีหนึ่งเนาะเราก็เลยทดลองทำหลายอย่าง แล้วก็มา ที่น่าสนใจและง่ายค่อนข้างง่ายก็คือตัวการทำเห็ดหยองครับ ปกติเห็ดหยองเนี่ย ในที่มีการเผยแพร่กันเนี่ยก็คือเห็ดสวรรค์ที่ทอดในน้ำมัน แต่ว่าเห็ดหยองของวิทยาลัยเกษตรเนี่ยเป็นไม่ได้ทอดในน้ำมันที่เรียกว่าเห็ดสวรรค์ แต่เป็นเห็ดหยองที่เอาวิธีการกระบวนการของการทำหมูหยองมาใช้จริงๆ ดังนั้นเห็ดที่นี่เห็ดหยองของที่นี่จะไม่มีน้ำมันครับ แล้วเก็บเห็ดสดมาเนี่ยเราเอามาฉีกเป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ตากแห้งครับประมาณ2แดดให้เห็ดแห้ง ตอนนี้เราก็ นำเห็ดแห้งเนี่ยมาแช่น้ำประมาณ10นาที แล้วก็ล้างน้ำประมาณ 3-4 น้ำเพื่อที่ลดกลิ่นลดสีของเห็ด จากนั้นเนี่ยก็นำเข้าสู่การทำกระบวนการทำเห็ดหยอง ด้วยใช้เครื่องปรุงเนี่ยมีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาลทราย อบเชย เม็ดผักชี เราเอามาต้มรวมกันพร้อมกับเห็ดครับ แล้วพอ ต้มไปประมาณสัก 15 นาทีเนี่ยเมื่อเห็ดสุกเราจะแยกเนื้อเห็ดขึ้นมาตำให้ละเอียด แล้วก็นำกลับมาคั่วในน้ำต้มเมื่อกี้นี้ครับประมาณ 1 ชั่วโมง ก็จะได้ออกมาเป็นเห็ดหยอง คราวนี้เนี่ยถ้าต้องการแบบกรอบเราอาจจะเพิ่มกระบวนการไปอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือการอบครับเพื่อให้กรอบ
K-Farm มีหลากหลายเรื่องราว มากมายสาระอย่างนี้ทุกวันศุกร์ บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณ วันนี้ได้รับเกียรติจากประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสิงห์บุรี รวมถึงผู้ร่วมรายการทุกท่าน ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรา ถ้าเผื่อท่านจะกรุณาช่วยแชร์เพจดร.สุประชัยศรีล่านำสาระภาคการเกษตรไปถึงพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปจะขอบพระคุณยิ่ง หรือจะติดตามซ้ำผ่าน YouTube ช่อง K-Farm TV ก็สามารถรับชมได้ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า HIP Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตร โทรศัพท์ 0819665572 เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณ โทร 02-053-4588 ID Line 065-621-8686 อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนม โทร 083-089-1818 BK Acne คู่หูสู้สิว BK เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น BK Acne วางจำหน่ายที่ 7-Eleven และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
เป็นสายพรายพริ้วเที่ยวทุ่ง แดดทอรุ้งอารามตา รุ้งเลื่อมลายพรางพรายนับพา